สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นยังไงคะ วันนี้อากาศที่ฝรั่งเศสนี่ อากาศร้อนพี่น้อง อาทิตย์นี้นี่อากาศดี มีแดดตลอด อากาศตอนเช้าๆ นี่สิมีลมเย็นๆ ว่อยๆ นิดนึง แล้วตอนบ่ายๆ นี่ก็โอเค เริ่มตอนเช้ามานี่ก็ประมาณ 11 12 องศา ตอนบ่ายนี่ วันนี้ขณะที่ดากำลังเย็บอยู่นี่ 22 23 องศาพี่น้อง แต่ว่าในสวนนี่ก็ใบไม้ปลิวแว่งๆ ก็เย็นสบายแบบโอเคนี่แหละจ้ะ วันนี้ดาหารายได้พิเศษอีกตามเคยเนาะพี่น้อง ชีวิตในต่างแดนนะคะ ชีวิตในต่างแดนนี่มีหยังแหน่ งานส่วนมากแล้วคนเฮามาประเทศนี่เฮ็ดหยังแหน่ งานพิเศษสำหรับเพื่อนๆ คนไทยก็สิมีขายอาหารเนาะจ้ะ ขายอาหาร ทำร้านอาหาร แล้วก็เย็บผ้า แล้วก็นวดเนาะจ้ะ เป็นฮ้านนวดจั่งซี้เนาะจ้ะ เป็นสามงานหลัก โอ้ มีอีกงานหนึ่ง เฮ็ดซูชิตามร้านใหญ่ๆ แบบคาร์ฟูร์ โอชอง เลอแคลร์ แบบนี้นะจ๊ะ เฮ็ดอาหารญี่ปุ่นเนาะจ้ะ นี่เป็นงานสี่งานหลักๆ ที่แบบว่าดาฮู้ว่าเพื่อนๆ คนไทยมาในประเทศนี่เฮ็ดกันหลาย อีกอย่างหนึ่งก็มีเลี้ยงเด็กมั่ง มีทำความสะอาดมั่ง แต่มีน้อยมากนะคะ นั่นล่ะ งานหลักก็คือเย็บผ้า นวด แล้วก็ขายกับข้าวนะ ทำกับข้าวขายแบบนี้แหละจ้ะ นั่นล่ะ สำหรับดาวันนี้หยุดยาว 3 มื้อพี่น้อง มันมีวันจันทร์หยุดวันสุดท้าย เดือนนี้ อู้ เดือนนี้อันน่ะ แม่นหยัง ทางบริษัทนี่เกือบเจ๊งพู้นละ มันมีวันหยุดเทศกาลหลายอย่าง ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ต้นเดือน วันที่ 1 วันที่ 8 จนฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้อง นอนสต็อป เฮาก็ฉวยโอกาส <laughs> นั่นแหละจ้ะ วันนี้หยุด 3 วัน หางานพิเศษกันเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง เพื่อนๆ ท่านใดมีฝีมือในการเย็บผ้า หรือว่ามีไอเดียแบบดีไซน์นู่นนี่นั่น ติดต่อหางานพิเศษได้สบายสบายเด้อพี่น้อง หนึ่งนี่ติดต่อทางใด ทางโรงเรียนมั่ง ทางอำเภอมั่ง แต่ว่าเฮาก็ต้องส่งคนที่แบบว่าคุยภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ ไปคุยกับเขาว่า ข้อยอยากเสนองานแบบนั้นแบบนี้ มีพี่น้อง อู้ เยอะแยะเยอะแยะนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับดาวันนี้เนี่ยทำงานเนี่ย เตรียมใส่ วันแม่พี่น้อง วันแม่นี่แม่นวันที่ 4 เดือนหน้า ปกติแล้วมันจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือน 5 แต่ว่าปีนี้บ่ถืกอาทิตย์สุดท้ายเดือน 5 มันถูกวันที่อาทิตย์ที่ตำอิดของเดือน 6 เนาะจ้ะ เฮาสิเบิ่งในอันน่ะปฏิทินดอก เขาจะวางไว้โลดว่า วันแม่วันที่เท่านั้นเท่านั้น วันพ่อวันที่เท่านั้นเท่านั้น ส่วนมากแล้วจะเป็นแต่วันอาทิตย์เนาะจ้ะ นั่นแหละ ทีนี้มีฝรั่งที่เพิ่นทำงานอยู่อำเภอนี่ เพิ่นต้องการหมอนสองใบ ไปอันเป็นของขวัญให้แม่เพิ่น เพิ่นก็สั่งว่าจะเอาสีแบบนั้น ใส่ลูกไม้แบบนี้ เพิ่นสั่งเฮามาเนาะ เฮาก็โอเคจัดให้ บ่มีปัญหาพี่น้องนะคะ แล้วก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าหลายคนเพิ่นสั่งมา เฮาก็คิดว่าโอเค วันนี้เอากี่เหรียญดีเนาะ เอาจักบาทดีพี่น้อง วันนี้เอาจัก เดี๋ยว เท่าไหร่ 400-500 บาท No no เยอะกว่านั้น หลายกว่านั้น หลายกว่านั้น 700 บาท โอเค วันนี้เอา 700 บาท แบบสบายๆ ชิลๆ <laughs> นะคะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เฮาเย็บหมอนนี่ ใส่หมอนหั่นเพิ่นไปซื้อเองต่างหากเด้พี่น้อง เฮานี่เฮ็ดแต่ปอกหมอนให้เพิ่นนะคะ ปอกหมอนนี่เฮาเฮ็ดให้เพิ่น แล้วเพิ่นก็ไปซื้อไส้มันที่แบบว่าเขามีขายที่ตลาดเรียบร้อยแล้ว ใส่เองนะจ๊ะ แต่เพิ่นก็สิแฮปปี้ เพราะว่าเพิ่นได้แบบพิเศษตามที่เพิ่นสั่งมาเด้ แม่นบ่ล่ะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ เฮากะบ่ได้มีหยังหนักหนา สบายๆ เฮากะเย็บ บ่มีปัญหาดอกจ้ะ นะคะ นี่ ใส่ลูกไม้ให้เพิ่นเรียบร้อย เพิ่นว่าแม่เพิ่นน่ะมักแบบลูกไม้มาลองตองแต่ง เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ โอเค เฮาก็จัดให้เพิ่นตามนี้เลยนะคะ นี่ สรุปเป็นแบบนี้ออกมาพี่น้อง ดูเรียบหรูแม่นบ่พี่น้อง ผ้านี่เป็นผ้าลินินเนาะ ผ้ามันอยากยับๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผ้ามันดี มันบ่เปื้อนง่ายจ้ะ แล้วก็แถม บ่แม่นแถม เพิ่นสั่งอันหมอนรูปหัวใจใบหนึ่งเล็กๆ เพิ่นสิไปเขียนว่า I love you mom เพิ่นว่าเด้ เพิ่นสิเขียนว่าอันน่ะ Maman je t'aime ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นแบบนี้ล่ะจ้ะ นั่นล่ะ เพิ่นสิเขียนเองเพิ่น แล้วเพิ่นยังต้องการเป็น เขาเอิ้นว่า ของอันเป็นถุง อันเป็นทูสใส่อันเครื่องอเนกประสงค์หลายอย่างที่เพิ่นแบบสั่งมานี่ก็หลายอันเติบอยู่ แต่ว่าอันดาคือสิบ่ได้ถ่ายรูปตัวนี้ให้เบิ่ง เพราะว่ารอจะเอาซิปที่เพิ่นสั่งมาต่างหากหั้น มันยังมาบ่ทันฮอดเนาะจ้ะ ซิปเพิ่นสั่งมา มันจะมีรูปหัวใจแขวนตรงซิป มาลองตองแต่งอีกตามเคย เพิ่นว่าจั่งซั้น อันนี้เฮาก็เตรียมไว้ก่อน แล้วจั่งใส่ซิปให้เพิ่นทีหลัง เห็นไหมคะ เวลาเฮาเอาหมอนไปโชว์มันกะโอเคอยู่เด้ มันกะแปลก หมายถึงว่าตามสั่งเนาะจ้ะ นั่น อันนี้ก็เป็นโปเชตน้อยๆ ใส่ของ เป็นพวกการ์ดพวกหยังได้ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะเอาเงินใส่ข้างในนี่ เป็นของขวัญให้แม่เพิ่น เพิ่นว่าถ้าใส่ซองหั้นมันก็โอเคอยู่ ดูดีอยู่ แต่ว่าถ้าใส่ในกระแต๊บน้อยแบบนี้ก็จะดูดีมีสไตล์ก่อน หลังจากนั้นยังให้คุณแม่เพิ่นนั้นได้ใช้งานต่อไป ใส่ลิปสติก ใส่อิหยังก็ได้นะพี่น้อง เป็นถุงอเนกประสงค์เนาะจ้ะ อันนี้เป็นถุงน้ำหอมนะจ๊ะ นี่ สำหรับคลิปนี้กะ อันนี้เป็นเงินพิเศษนะจ๊ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า